สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายของวันพุธนะครับเหมือนเดิมนะครับ กระดาษแผ่นเดิมนะครับสองหุ้นรอบบ่ายจะเป็นสองตัวล่างของนิบ่ายจีนบ่ายฮั่งเส็งบ่ายนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับหุ้นหุ้นรอบบ่ายจะรูดได้สองวิธีนะครับ คือถ้าเข้ารอบนึงคือหยุดก็ได้นะครับ คืออาทิตย์หนึ่งจะถูกห้าครั้งเพราะเข้ารอบนึงคือหยุดแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นความแตกต่างการวิเคราะห์ความแตกต่างของดัชนีแต่ละประเทศมาครับฉะนั้น ในสัปดาห์หนึ่งมันจะถูกได้ไปถึง เจ็ดถึงสิบ ครั้งครับ ถ้ารูดครบทุกรอบมันก็จะถูกไปไปได้ถึง เจ็ดถึงสิบ ครั้งก็จะถูกและได้กำไรเยอะเยอะกว่าการรูด ที่ถูกแค่หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ ครับมาดูหุ้นรอบบ่ายกันนะครับ นะครับ วันอังคารหลังจากเปิดวันหยุดมาหลุดครับ หุ้นรอบบ่ายหลุดหลุดครับ เป็นเลขหกศูนย์ครับ หลุดครับ ดัชนีตายครับ สามศูนย์ศูนย์สี่สองห้านะครับ ส่วนผลวันวันพุธนะครับ วันพุธอัปเดตผลนะตอนที่ยังไม่ได้ ห้างนะครับ แต่ท่านอาจจะถามว่า เอ๊ะหกหกนี่จริงไหมนะครับ ของวันของวันพุธนะครับเนี่ยครับ หกหกนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ มองเห็นนะครับ หกหกขีดเส้นสีม่วงนะครับ ห้าโมงสี่สิบหกนาทีนะครับ นี่ครับหุ้นรอบบ่ายสองตัวล่าง สิบสองทับแปดทับหกสามคนนี้บ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับและกลางหกหกนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ คือกดตั้งแต่ สี่สอง สี่สาม หกห้า หกหก ถึง แปดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ นะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ สอง สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างก็ได้ ได้ถอนมาจากเมื่อวานนี้นะครับ นิเค นิเคปิดสองตัวล่างมาก่อนที่เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองนะครับ แล้วก็จีนนะครับ จีนมาต่อนะครับ ในวันวันวันที่ สิบสองครับ จีนมาต่อที่เจ็ดห้าครับ ก็จะได้ถอนแล้วก็ได้กำไรไปแล้วนะครับ จากที่หลุด ไปสองวันนะครับ เพราะว่าเบิ้ลเบิ้ลทบมานะครับ นะหุ้นรอบบ่ายก็จะลงคลิปไว้แค่นี้นะครับ เป็นผลนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะทักทายหรือยังไงก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ ก็แบ่งปันกันเอาไปรูดนะครับ ผมชวนไปที่เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับ เดือนละสี่ร้อยบาทครับ ตกสัปดาห์ละร้อยบาทนะครับ สิงหาคมสองสัปดาห์ที่เหลือก็สองร้อยบาทครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สิงหาคมที่เหลืออีกสองสัปดาห์ก็สองร้อยบาทนะครับ ก็หุ้นทั้งสี่ชุดเนี่ยแหละครับ แบ่งปันกันเอาไปรูดทั้งหมดครับ สี่ชุดก็มีตั้งแต่นิเค ชุดสองตัวบนที่เป็นนิเคนะครับสองตัว นี่ครับ ตามที่แจกให้ตอนที่ยังแจกให้ฟรีอยู่นะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นจีนเช้าบ่ายสองตัวบนนะครับนิเคเช้าบ่ายสองตัวบน หุ้นหุ้นรอบบ่ายคือตัวนี้แล้วก็ไต้หวันกับเกาหลีก็คือแบ่งงานเอาไปรูดทั้งทั้งหมดทั้งหมดนี้แหละครับนะครับก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ